ส้นเลือดสมองตีบยังไม่แตก
อันนี้ตีบอันนี้
จับ
อ่าครับ
จับไข่จับข้าวอะไรหลุดมือหมด
อืม
ข้างขวาก็ไม่ได้เหมือนกัน ข้างขวาของพ่อก็ไม่ได้
ของผม
ได้ใช้ข้างซ้าย
ได้ไม่ได้ทางนี้ผมเป็นข้างซ้าย
อ๋อ
จับจะกินข้าวมันลำบากเลย จับช้อนจับอะไร
อ๋อ
จับไข่ไข่ต้มนะจะจะเอาไข่ต้มมาปอกกินไม่ไม่
อ่ากระท้อนจับได้ไหมกระท้อน
มันจับไม่อยู่
โทรศัพท์จับได้แล้ว
ตอนนี้จับโทรศัพท์ได้นะ
จับได้โทรศัพท์พังไปหลายเครื่องแล้วก็จะมันหลุดมือ
อ่า
อืม
เนี่ย
เนี่ย
จากที่กำไม่ได้
จาก
อ่า
ค่ะ
จับแล้วหลุดหลุดมือหลุดมือ
แต่ตอนนี้จับได้แล้ว
เนี่ยจับได้
สาธุ
กำแน่นเลย
อืม
กำจนบีบแตก
บีบแตกแล้วน่ะ
อืม
กระท้อนแตกแล้ว
จับไข่ได้ก่อนจับไข่ไม่ได้
อืม
บางวันกินข้าวไม่ได้ต้องนั่งดูวิดานข้าวเลย
อืม
อืมมันไม่มีแรงจะกินข้าวเลยไม่มีแรงจะจับช้อนจับ
อืม
มาเป่ามหาระงับเมื่อวานจันเป่าให้สองรอบนะ
ครับ
สองรอบแล้วก็มาดูดพิษ แล้วก็ทำการดัชนี
อืม ค่ะ
คืนเดียวกลับไป ตอนพ่อลุกขึ้นเดินให้ดูหน่อยเมื่อเมื่อวานเอ่อไม่กล้าปล่อยไม้กันเท้าเลย
อืม
วันนี้
ว่าลูกเป็นเพียง
นะ ลุกลุกไป
ลุกลุกลุกเดินไป
เก่ง
กิ้วแต่ละ
ไม่เป็นผีเลย
อ่ะเมื่อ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 วานเดินยังไง ก่อนมาเนี่ย ก่อนมานี่เดินยังไง
เดินหนีแล้ว
อ่าอ่า
เดินจ้าจ้าเดินสามขา
จึกจักจึกจักอ่า
อืมเดิน
อ่าเดินอย่างนี้เลยเนี่ยยกขาได้แล้ว
อ๋อ
ใส่เสื้อเองได้ ใส่กางเกงเองได้
ว่านใส่เสื้อผ้าไม่ได้
อืม
อืม
อืมจะสั่นแล้ว
อืม
จะเริ่มจะสั่นแล้ว
เริ่มสั่น
อืม
อ่า
สั่นแล้ว
อ่า
จะสายมากจะสั่น
อ๋อ ถ้าสายๆมาจะสั่น
เรากินยาเรากินยาเยอะ
ได้ อ่า พอแล้วอ่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะที่เมื่อเช้าที่อาจารย์ถามว่า ความเบาที่มันมีอยู่ในตัวในตนเนี่ย มันเบาลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เบาลงลงเยอะครับ
ครับ
เยอะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่
อืมเอาสักเจ็ดสิบเอา
เจ็ดสิบโอเค
อืม
<laughs> อ่ะครั้งเดียวได้เจ็ดสิบก็โอเคแล้ว
เพราะ ผมนอนแล้วผมช่วยตัวเองได้เลย
อ่า
พิงได้เลย
พลิกติงพลิกคิง
อืมพลิกตัวได้
พลิกตัวแล้วก็ความร้อนในตัวที่เมื่อก่อนบอกว่า
อืม ไม่มีเลยเมื่อคืนไม่ร้อนเลยปกติผม
เหมือนว่าจะสุกเครื่องในจะสุก
เออมันแสบร้อนจากข้างใน
อ่า ปวดแสบปวดร้อนอยู่ข้างใน
เมื่อคืนไม่มีเลยผมก็แปลกใจอยู่
อืม
แค่เมื่อคืนเราไม่ร้อนเลย เราไม่ตื่นมาก็ไม่ร้อน
อ่า ครับ อืม
ปกติตื่นมาโอ้ยร้อนร้อน
อ่า